สวัสดีครับทุกคน สวัสดีพี่น้องมาเบิ่งสถานการณ์น้ำอยู่ปากเกร็ด ตอนนี้อยู่บนจุด ยาอยู่ทั้งสะพานพระรามสี่ เดินอยู่บนสะพานพระรามสี่ เมื่อกี้เดินขึ้นบันไดมาโหใช้แรงไปเยอะพอสมควร นี่ถ้าบ่ายบ่ายๆนะประมาณช่วงบ่ายๆประมาณเที่ยงบ่ายๆอะไรแบบนี้น้ำมันจะขึ้นเยอะกว่านี้ ตามที่เขาบอกนะตามที่ชาวบ้านเขาบอกน้ำมันจะขึ้น คือน้ำทะเลมันหนุนน่ะ น้ำทะเลหนุน เดินอยู่บนสะพานพระรามสี่เดินเล่นเดินดูวิวด้วยเดินเดินเดินดูน้ำด้วย แต่น้ำหน้าเนี้ย ดูออกเลยว่า เอ่อผืนน้ำ ผืนน้ำบนแม่น้ำเจ้าพระยามันจะกว้างกว่า ฤดูแล้ง แม้แต่ช่วงฤดูฝนก่อนหน้านั้นน้ำก็ไม่ได้ขึ้นขนาดนี้นะ เดือนกันยานี่แหละครับผมน้ำเริ่มขึ้น จนไปถึงนั่นน่ะจนถึงเดือน จนกระทั่งเดือนลอยกระทงอ่ะ น้ำก็จะน้ำเหนือก็จะหนุนขึ้น อันนี้อยู่ข้างบนนี่ก็จะไลฟ์ไม่นานแล้วครับผม ไลฟ์ตาม อ่า ตามกรอบของเวลานี่กำลังจะเดินข้ามสะพานพระรามสี่ ก็ถึงฝั่งโน้นก็จะลงแล้วแล้วก็จะยืนเอ่อยืนชมวิวทิวทัศน์ พาเพื่อนๆเดินชมวิวทิวทัศน์ฝั่งนี้นะ แล้วก็หอบเหมือนกันนะเนี่ย ก็ดู ดูผักตบชวาที่มันไหลลงมา ไหลลงมาล่องตามแม่น้ำมาเพราะว่ากระแสน้ำมันเริ่มแรงขึ้น ไหลลงจากแม่น้ำเจ้าเอ่อจากทางเหนือแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำเจ้าพระยานั่นก็มัน ความยาวนะ จากปากน้ำโพคือจุดเชื่อมระหว่างแม่น้ำน่านกับแม่น้ำปิง ปิงวัง ปิงกับวัง เอ่อวังก็จะรวมกัน จนมันเป็นปิง แล้วก็แม่น้ำยมก็ไปรวมกับแม่น้ำน่านจากนั้นแม่น้ำน่านกับแม่น้ำปิงก็ไปรวมกันที่ปากน้ำโพ นครสวรรค์ พาทุกคนมาดูวิวก่อนนะครับผม อืม อ่า น้ำมันแดงๆเนาะน้ำคือภาษาชาวบ้านก็คือน้ำแดงหรือคือน้ำมันขุ่นเพราะว่ามันน้ำมันไหลพัด กระแสน้ำมันพัดเอาแบบเอ่อฝุ่นเอาดินจากทางภาคเหนือลงมาซึ่งดินทางภาคเหนือก็จะออกแดงๆเหมือนดิน ดินภาคกลางมันจะดิน มันจะดินดำ อ่ะเมื่อกี้เดินเดินผ่านผ่านจุดอับจุดอับวิว เดินดูนี่นะครับผม สักพักหนึ่งก็ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะลงแล้ว แล้วดูฝั่งโน้นนะ แล้วดูฝั่งโน้นนะครับผม โอ้โหขวดแก้วแตกอยู่แถบนี้ ใครเดินเท้าเปล่ามาเสร็จเลยเนี่ย พอดีคิวจักรยาน จักรยานบางทีล้อจักรยานไปถ้าเผื่อเรากด เราขี่นะน้ำหนักเราจะไปกดทับ ไอ้ปั่นไปโดน ขอบ ไอ้ ที่ขวดที่มันแตกโอ้โห มีโอกาสรั่วได้เลยนะเนี่ย ใกล้แล้วครับใกล้จะได้ลงแล้ว ถึงบันไดก็จะลงแล้วแล้ว โอ้โหดูน้ำบ้านหลังนั้นสิครับผม ตรงที่อยู่ติดกับเรือใกล้เรือเนี่ยน้ำมันน้ำมันเข้าแล้วนะ ตรงนั้นก็เข้าหมดแล้ว ตรงนี้น้ำเข้าหมดแล้ว น้ำเข้าหมดแล้วนะ แต่ว่าของที่เคยอยู่ต่ำๆก็คงเก็บขึ้นที่สูงเรียบร้อยแล้วล่ะครับผม มันก็อยู่ได้ในสภาพแบบนี้ โต๊ะอะไรที่เป็นไม้มันอาจจะแช่น้ำได้ หมายถึงไม้ที่มันเอ่อแข็งและแข็งแข็งหน่อยนะ ก็แช่น้ำ <laughs> เคยเคยเคยหน้าหน้า หน้านี้แหละครับผมหน้าน้ำนี่แหละ เป็นร้านอาหารแถวอยุธยาเหมือนกับว่าเป็นเป็นหมูกระทงหมูกระทะนั่นแหละน้ำมันท่วมก็ถือว่าเป็นจุดขายเข้าไปเข้าไปในตัวด้วย ก็ขายแบบนั้นแหละครับผมลูกค้าก็ถอดรองเท้าเดินเข้ามากินเขาก็ได้ฟีลไปอีกแบบหนึ่ง อืม อีกสักหนึ่งนาทีก็จะลงแล้วครับผม ก็ค่อยๆเดินช้าๆไป ดู วิวไปด้วยนี่อยู่บนสะพาน สะพานพระรามสี่ก็คือมี หลังคาโบสถ์ วัดบ่อวัดบ่อเป็นวัดหนึ่งวัดหนึ่งอีกวัดหนึ่งที่แบบ ที่ใครๆก็ต้องรู้จักมาวัดบ่อ วัดบ่ออยู่ที่ท่าน้ำปากเกร็ด โอเคขออนุญาตลงก่อนนะครับผมว่าต้องต้องเอ่อ เอ่อต้องยกจักรยานลงลงจากสะพานนะขอบคุณทุกๆคนนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจเจอกันไลฟ์หน้าครับผม